วันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลา 14 นาฬิกา ณ วัดราชเจริญธรรม อำเภอพบพระจังหวัดตาก นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอพบพระ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนชาวพบพระ ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ โรคระบาด รวมทั้งเกิดความขัดแย้งทางความคิดในสังคม อีกทั้งวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรีจึงมอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทุกวันเสาร์จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นมา เทศบาลตำบลพบพระโดยนางกิติวราวิริยารองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยพนักงานลูกจ้างเข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ วัดราชเจริญธรรม ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ด้วยอำเภอพบพระรับแจ้งจากจังหวัดตากว่าขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่หลายจังหวัด ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกมันสำปะหลังและจำหน่ายท่อนพันธุ์ที่สำคัญของประเทศ ประกอบกับคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ได้กำหนดให้ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเป็นสินค้าควบคุม ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พ.ศ. 2542 และประกาศสำนักงานคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการขออนุญาต การอนุญาตและแบบหนังสือ และวิธีการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง โดยกำหนดให้ผู้ที่จะทำการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเข้าหรือออกจากท้องที่ จังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสุรินทร์ จะต้องขออนุญาตขนย้ายก่อนทุกครั้ง เพื่อเป็นการควบคุม ป้องกันหรือยับยั้งการระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลังมิให้กระจายไปในพื้นที่อื่น อันจะสร้างความเสียหายต่อการผลิตและการตลาดมันสำปะหลังของประเทศไทย จึงประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ทราบโดยทั่วกัน ด้วยสำนักงานฝีมือแรงงานจังหวัดตาก แจ้งว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่ 2 พ.ศ. 2557 บัญญัติว่า ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะหรือบุคคล จะต้องได้รับหนังสือรับรองผู้ผ่านการประเมินความรู้ความสามารถจึงปฏิบัติงานได้ ซึ่งหากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มีบทลงโทษเปรียบเทียบปรับผู้ปฏิบัติงานไม่เกิน 5,000 บาท และผู้จ้างงาน ผู้ไม่มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถทำงานต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาท โดยกฎหมายบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2559 เป็นต้นไป สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับ 1-3 ในการนี้จึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไปที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานแรงงานแห่งชาติ เชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือ ระดับ 1-3 ช่างเชื่อมแม็กระดับ 1-3 และช่างเชื่อมทิกระดับ 1-3 ยื่นคำขอรับการประเมินความรู้ความสามารถ เพื่อขอรับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถคร10 ตามกฎหมายกำหนดด้วยตนเอง หน้าฝ่ายประเมินและรับรองความรู้ความสามารถ อาคารฝึกอบรมชั้น 2 พร้อมเอกสารประกอบคำขอ หากมีข้อสงสัยติดต่อประสานงานว่าที่เรือตรีการสิทธิ์กองเกิดสุข นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ โทรศัพท์ 0810225353